สนับสนุนโดย พี พี ซุปเปอร์วิว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหม ทำอะไรอ่ะ
ปลูกบ้านอยู่มั้งเนี่ย
นั่น
สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ
กลับมาแล้วนะครับสำหรับบันนี่หนูเมย์นะฮะก็ภารกิจ Playboy Bunny พักนี้งานชุกชุม
ค่ะ ชมเหมือนยุงเลย
ชุมเหมือนยุงเลยนะครับ
ก็เรื่อยๆค่ะ
อ่านะครับก็แวะเวียนกันมาเท่าที่เมย์มีเวลาว่าง
อืม ค่ะ
นะครับ
ว่างแล้วก็สบายดีนะ
สบายดีเพราะ
บางทีว่างวันหนึ่งป่วยด้วย
เออ ป่วย
อะไรอย่างงี้ก็
ก็จะหยุดไป
ต้องหยุด
ไม่ต้องแปลกใจครับเพราะว่าภารกิจรัดตัวนะครับเป็นธรรมดานะครับ
ค่ะ ไม่ได้หายไปไหนนะคะ
ครับก็
ยังจำกันได้ใช่ไหม
อะไรนะ
ยังจำกันได้ใช่ไหม
เออโอเคนะยังโอเคอยู่นะ
โอเค วันนี้เรามาที่
ไรบาก้า
มาคุยกับใคร
เรามาคุยนัดน้องไว้คนหนึ่ง
ใครอะ
คุณรู้จักเคยดูหนังพี่มากไหมพี่มากพระโขนง
มาเล่นกันเถอะเหรอ
เออนั่นแหละไอตัวนั้นเลยนะเป็นน้องที่รู้จักกันมาเกือบยี่สิบปีแล้วครับแล้วก็ไม่เคยไม่เคยนั่งคุยไม่เคยเชิญมาออกรายการสักทีเราก็เลยอยากเชิญมันมานั่งคุย
อืม เขามีสาระใช่ไหมเชนอะ
เอ้ยโอเคนะคือชีวิตคนชีวิตคนประเภทอย่างเงี้ยครับมันประเภทบอกว่าในชีวิตจริงก็อย่างหนึ่ง
อืม
ชีวิตการแสดงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อือหือ
เออก็เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันกับเชนว่าเชนเป็นยังไงนะครับทำอะไรมาบ้างนะครับและมีวิธีคิดในการใช้ชีวิตยังไงนะครับ
ค่ะ แล้วเรามาอยู่ที่นี่ เราจะมาคุยเรื่องอาหารด้วยใช่ไหม
ด้วย
อ๋อด้วย
เพราะว่าน่าสนใจนะเป็นเป็นเมนูที่เพิ่งเพิ่งเปิดในประเทศไทยเลยนะครับ
อืม
ก็เป็นก็เป็นเบอร์เกอร์สไตล์ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
นะแล้วก็เชฟเขาทำเอง
เห็นบอกว่าเพิ่งเปิดได้ไม่ถึง
ไม่ถึงอาทิตย์อ่ะ
ห้าวันห้าวันประมาณนี้
เออตอน ตอนเรามาถ่ายนี่คือยังไม่ถึงอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราคงได้พูดคุยกับเชฟเจ้าของร้านนะครับแล้วก็สนุกสนานกับพี่เชนเรานะฮะ
ค่ะ
เออ
ช่วงหน้า
ช่วงหน้านะ
กลับมาดูว่าจะมีสาระจริงหรือเปล่า
เออก่อนจะไปพบกันช่วงหน้าครับไปพบกับผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับจากมันตราโทนนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ครีมนะครับบำรุงผิวหน้านะครับเดี๋ยวผมส่งน้องไอติมนะครับเป็นตัวแทนไปไปพูดคุยกับมันตราโทนครับว่าผลิตภัณฑ์เป็นยังไงบ้างนะฮะนี่มาส่งกันอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ หิวแล้ว
หิวแล้วเอาเอาไปก่อนนะ
ใช่ไหม
นะน่ากินนะน่ากินนะโอเคช่วงหน้าครับเดี๋ยวไปดูสกู๊ปก่อนแล้วช่วงหน้ากลับมาเราไปคุยกับเชนกันนะครับ
อืม
Jump up and get down. Jump.
สวัสดีค่ะ วันนี้ไอติมก็อยู่ที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะไอติมอยู่กับผู้สนับสนุนใจดีค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์มันตาโทนนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดี
ะ
ับ
ค่ะ วันนี้นะคะมันตาโทนของเราก็ได้มาออกบูธที่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหมคะคุณโซ่ค่ะ
ใช่ครับผม
อ่า อันนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านสงสัยว่าอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์มันตาโทนได้ ต้องซื้อที่ไหนคะ
เอ่อในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์มันตาโทนนะนะครับ เรามีช่องทางจำหน่ายในตัวแทนจำหน่าย แล้วก็ในทางเว็บเพจของเราคือมันตาโทนนะครับแล้วก็ทางเว็บไซต์
ค่ะ
มันตาโทน ดอท คอม นะครับผม
อ๋อ คือสามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายใช่ไหมคะเพราะว่าไอติมสังเกตจากหน้าพี่โซ่หน้าพี่โซ่เนียนมากเลยทีเดียว
ใช่ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
รู้สึกว่าอยู่ใกล้ๆแล้วพิธีกร drop ไปเลยอ่ะอ่ะ
<laughs> ครับ
อันนี้ก็สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยใช่ไหมคะ
สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยครับ ทุกสภาพผิวครับ เพราะว่าครีมมันตาโทนเนี่ยเราผลิตออกมาเพื่อที่จะใช้สำหรับทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับ
อ๋อ
ตรงนี้
ค่ะ อ่าวันนี้พี่โซ่มีผลิตภัณฑ์ดีๆ อะไรมาฝากคุณผู้ชมทุกๆท่านกันบ้างคะ
ผลิตภัณฑ์ที่จะนำเสนอนะครับเป็น Overnight Elf Rose ครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งอุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นลักษณะของครีมซึ่งเป็นวิตามินผิวนะครับปกติวิตามินทุกคนจะนึกภาพว่าต้องทานเข้าไปใช่ไหมครับแต่นี่ผิวคนเราก็ต้องการวิตามินเช่นกันดังนั้นเนี่ยตัวนี้จึงมีสารสกัดเกี่ยวกับเป็นวิตามินซึ่งบำรุงเรื่องริ้วรอยเรื่องรอยดำแล้ว
ค่ะ
เรื่องสิวเรื่องผดต่างๆซึ่งมาดูแลตรงนี้โดยเฉพาะเลยครับผม
แล้วจุดเด่นของ Overnight นี่คืออยู่ตรงไหนคะพี่
จุดเด่นคือเนื้อครีมข้นนะครับแต่ซึมเข้าผิวได้เร็วมาก
ค่ะ
ครับแล้วสร้างความชุ่มชื้นให้กับผิวลดริ้วรอยต่างๆภายในไม่เกินสามวัน
ค่ะ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ลองหาซื้อผลิตภัณฑ์มันตาโทนไปใช้ได้ค่ะ อันนี้ก็พิมพ์มันตาโทนเป็นภาษาไทยใช่ไหมคะ
ใช่ครับและเป็นภาษาอังกฤษด้วย
ในแฟนเพจ
ได้
อ๋อ
ได้สองอย่างเลย
ได้สองอย่าง
อย่างใช่
ครับ
เลยว้าว
ใช่ค่ะ
สุดยอดจริงๆค่ะค่ะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่าอาทิตย์หน้าไอติมจะมีอะไรมาอัปเดตใหม่ๆ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์มันตาโทนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เล็กมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ